อืมได้กินได้กิน ต้มก๋วยจั๊บโอ้ยคือเป็นตาแซ่บแต่ว่ามื้อนี้เนาะ เดี๋ยว ข้าวเหนียวใส่น้ำ ข้าวเหนียวใส่ อืม ต้มแซ่บใส่ลงไป เนี่ย ต้มแซ่บ นั่งลง ก๋วยจั๊บใส่อีก เอาเดี๋ยวเอาตาบอดกินก้อนนี่ตาบอดกินก้อน นี่ตาบอดกินก้อน อืม อืมก๋วยจั๊บ เอานี่เลือดไก่ ตัวนี้เลือดไก่น้ำ นี่ตาบอดเลือดไก่น้ำ อืม เดี๋ยวสักหน่อย ข้าวเหนียวใส่ลงไป ต้มแซ่บใส่ลงไป อืม อืม เตรียมด้วยโครงหมูน้ำแหน่จักอัน เงาตาบอดน้ำตัวนั้นป้าบอดนะ กินมาเนี่ยเอาลุก นั่นละ ค่อยกิน อย่าเข้าใกล้กัน พอกินน้ำบันนะ นี่จำต้มแซ่บ บอดอกส่วน ว่าท่านใจเนี่ย อืม ต้มแซ่บ อืมเอาไปอีกอ่ะ เข้าใกล้กัน อืม โอ้เป็นนี่คือกินจังสีนอกบ้านนี่เนาะ อ๋อ ยังนอกบ้านนี่ตาบอด ยังส้มหนดขวด อืม ตาบอดยังส้มหนดขวด อืม ก๋วยจั๊บก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ เอา ตาบอดต้องพี่ อย่าไปเฮ็ดกัน กระดูก ไป อืมตาบอดอีก อืม พอกิน ไม่ต้องกินหลายยามขึ้นกินแล้วนอน กินตั้งนี้ละอ่า